สปอนเซอร์ของเราก็คือมาจากช่องเมเกมนะครับ ก็ไปติดตามช่องเขาได้นะ ก็ผมขอนี่เสื้อสุดกาวแล้วก็สีขาวด้วยนะครับ ใครใส่ไปรอเรายิ่งกับขี้หมาอีกนะครับ ไปซื้อได้นะครับ แต่ผมไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ ไปดูช่องเมเกมได้นะครับ แล้วก็ไปซื้อเสื้อสปอนเซอร์เขาได้นะ ตอนที่ผมก็ได้ไปซื้อของเขาเราสวยมาก แพ็กเกจดีเป็นยางด้วย ยางบ้านกันสิ ยางมันก็เป็นผ้านะครับ ผ้าพัสดุดีแน่นอนครับ ไปซื้อได้นะ สปอนเซอร์เมเกม ไปดูคลิปต่อได้เวลาทำสงครามกับไอ้พวกรัส ฉันมาแล้ว นี่ไงนี่มันคือเด็กแถวบ้านที่มันหาเรื่องพวกเรา เราต้องเอาปืนมายิงมันละ เฮ้ยก็ว่าไงนะ ฉันคือเด็กแถวบ้านนะ ก็ฉันพกปืนมายิงพ่อแม่มาด้วยนะ ไอเด็กเป็ด ใช่เด็กเป็ด ไฟ โอ้ยเจ็บ โอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยกระดูก ฉันไม่ตายแน่นอน แกคิดเหรอ โอเค แกปกป้องฉันได้ โอ้ เมื่อกี้นะโคตรซื่อบื้อเลย โอ้ย ตายฟรีๆเนี่ย เอ้ย เราต้องรีบแล้ว มีอาวุธดีๆหรือเปล่า เอ๊ะ ฉันไปเจอมา ฉันไปซื้อมาจากลาซาด้า ฮะ ดาบของเล่นเหรอ ไม่ใช่ดาบของเล่น ดาบจริง เอามาจากพระเจ้า พระเจ้าให้มา พระเจ้าให้มาเหรอ พระเจ้าให้มาจริงดี สวยดีนะดาบอะ สวยดีแต่ว่า อันจริงๆนะ แพ็กเกจห่อมาจากอังกฤษเลยนะ เย้ นี่แน่ ไม่ได้ทำตัวอะไรเลย เฮ้ย ปัดทิ้งเลยกระสุนน่ะ ฮ่า โอ้ย โอ้ย ไปเปล่า เป็นดิ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ตีแน่ ฟาดแตกเลย แตก แตก นี่เนี่ย แตก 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 มันเล่นบ้าอะไรเนี่ย